โอเคก็กราบสวัสดีนะฮะวันนี้ก็อยู่กับพิป อี พี สองนะครับผมในการรีวิวการทำอาหารกินของแอดมินแต่ละท่านนะครับผมวันนี้ก็จะอยู่กับเจ้าแอดมินมินนะฮะ คุณแม่จะทำยำผักกูดนะฮะผมก็ไม่เคยทานเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของมันกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเนาะไปมาดูนะฮะแอดมินกำลังจะทำยำผักกูดนะฮะ วันนี้นะครับผมเป็นยำผักกูดนะ น้ำยำรสเด็ดนะครับผม เทเข้าไปนะฮะสนใจสั่งได้นะครับน้ำยำแซ่บ นะฮะแซ่บแน่นอน ดูเรามาดูแอดมินเรา หั่นเองทำเองนะครับผมแซ่บบอ เธอว่าจะแซ่บบอ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย ดูดูแอดมินนะครับ แอดมินหั่นลูกชิ้นนะครับผมถ้าหั่นนี่สุดยอดเลยนะครับ
โอ้สา
ถ้าหั่นนี่สุดยอดเลยนะครับ ไม่คิดเลยนะครับถ้าผมนอกใจจะเป็นยังไงนะฮะ
ตาย
ตายนะฮะตายนะครับผม นี้นะครับ เชฟมินนะฮะ น้ำยำสูตรเด็ดคุณแม่บอกให้ใส่น้ำยำไปเยอะๆ ไม่พอหรอกมั้งเนี่ยขวดนึง
แล้วชิมดูก่อน
ก็ เชฟมินเราทำการคลุกแล้วนะฮะมีปลาหมึกด้วยนะหมึกไข่นะ ผักกูดนะฮะเบคอนลูกชิ้นนะครับเครื่องเยอะมาก หอมแขกปะ
ใช่
มีหอมแขกด้วยนะครับผม นี่ ดูสีสันดูสีสัน นี่ท่านผู้ชมดู โอ้โหดูนะครับ เอฟ ซี โอ้โห เดี๋ยวดูตอนคืนนะคลิปนี้ขอเตือนนะครับผม <laughs> แล้วรู้สึกหิว แซ่บมากนะฮะดูสีสันสวยงามมากเลยนะครับผม อืดูสีดูสี อย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยดูนะครับ ว้าว
เลยได้แล้วลูก ใส่ไปขวดนึงก่อน ขวดฝาเหรอ
ว้าว
หนูใส่ขวดฝาเหรอ
สวดครึ่ง
เหรอโอ้ยอร่อย มากเลยมึงเอ้ย
โอเค ตอนนี้ก็ทำการยำเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวจะ
กินกินกิน
เริ่มทำการชิมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการกินกันนะครับว่า อ่า ทั้งหมดเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน อ่า ก็นี่นะฮะ ส่วนผสมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีผักกูด น้ำยำนะครับ หมึกลวกแล้วแต่ตามใจชอบเลย ใครจะชอบกุ้งก็ซื้อกุ้งมานะครับ มาต้มนะฮะ แล้วก็มีลูกชิ้น มีเบคอนนะครับผมนะ แล้วก็มีปูอัดนะครับ มีหมึก ก็
โปรโมทน้ำยำ
ต่อไปก็จะ
น้ำยำอร่อยจริง
จะมากิน กินให้ดูแล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าอร่อยมาก เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูแล้วกัน
เป็นไงลูก ทำเดียวไม่พอเบิ้ลสอง
อืม อืม
เป็นไงบูมลูก
นะครับ อร่อย อร่อยจริง โอเคเลยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ